รายการรวมใจเป็นหนึ่งเพื่อใต้สันติสุข โดยศูนย์สันติสุข กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า นำเสนอ เรื่อง การจัดเสวนาองค์กรภาคประชาสังคม ณ อำเภอเทพา จังหวัดสงขลา เมื่อวันที่ สิบสี่ และ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ภาคประชาสังคมภายใต้การนำของสมาคมสตรี จังหวัดชายแดนใต้เพื่อสันติสุข ได้จัดการเสวนาในหัวข้อเรื่อง โครงการวิเคราะห์สถานการณ์กับการปรับตัวในการทำงานขององค์กรภาคประชาสังคมในจังหวัดชายแดนใต้ หรือปัตตานี ณ เพชรมีรีสอร์ท อำเภอเทพา จังหวัดสงขลา ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย ผู้แทนจากสมาคมสตรีจังหวัดชายแดนภาคใต้ สหพันธ์นิสิตนักศึกษา นักเรียนและเยาวชนปัตตานี มูลนิธิศูนย์ทนายความมุสลิม สถานีวิทยุมีเดียสลาตัน สำนักสื่อวาตานี องค์กรแนวร่วม และสำนักสื่อต่างๆ รวม สองร้อย คน การเสวนาเป็นการแสดงความคิดเห็นในมุมมองของตัวแทนองค์กร ต่อการแก้ปัญหาความรุนแรง เป็นการนำเสนอข้อมูลเพียงด้านเดียว โดยปราศจากการตรวจสอบข้อมูลที่ถูกต้อง โดยเฉพาะการปลูกฝังแนวคิด ทัศนคติในทางลบต่อรัฐบาล ต่อการอ้างอิงประวัติศาสตร์รัฐปัตตานีว่าถูกนักล่าอาณานิคมสยามยึดครอง และกล่าวโจมตีการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่รัฐ ว่าไม่มีความตั้งใจ จริงใจในการแก้ปัญหาความรุนแรง และเข้ามากดขี่ คุกคาม เอารัดเอาเปรียบ เพื่อหวังผลประโยชน์ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ขอเรียนให้ทราบดังนี้ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ขอเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบว่า การจัดเสวนาครั้งนี้เป็นการเสวนาเฉพาะกลุ่มที่มีแนวความคิดไปในทิศทางเดียวกัน เป็นการบ่มเพาะอุดมการณ์สร้างความคิดเห็นที่แตกต่างระหว่างประชาชนกับรัฐ โดยบิดเบือนข้อเท็จจริงเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ และนำมาเป็นเงื่อนไขสร้างกระแสความเกลียดชังให้เกิดแก่เจ้าหน้าที่รัฐ การจัดเสวนาในครั้งนี้ต้องเสียค่าใช้จ่ายจำนวนมาก ทั้งค่าที่พัก ค่าจัดสถานที่ในการจัดเสวนา ค่าอาหาร และค่าเดินทางมาร่วมการเสวนา สำหรับการจัดเสวนาในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมมากถึง สองร้อย คน เห็นได้อย่างชัดเจนว่ามีการสนับสนุนเงินทุนจากมูลนิธิที่อยู่เบื้องหลัง อย่างไรก็ตาม การจัดเสวนาเฉพาะกลุ่มพันธมิตร แนวร่วม เป็นการหมุนเวียนจัดกิจกรรมระหว่างองค์กรภาคประชาสังคม และเป็นเพียงกิจกรรมบังหน้าเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีแก่องค์กรของตนเอง โดยใช้เงินทุนที่ได้รับการสนับสนุนเพียงบางส่วน ที่เหลือเพื่อผลประโยชน์ของกลุ่มและพวกพ้องของตน เพื่อเป็นการป้องปรามและป้องกัน องค์กรภาคประชาสังคมที่มีความเห็นต่างจากรัฐ นำเอาประวัติศาสตร์มาบิดเบือนข้อเท็จจริง หรือนำเอาสถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่ ทั้งที่เกิดขึ้นในอดีตและปัจจุบันมาสร้างกระแส ปลุกระดม สร้างความแตกแยกและเกลียดชัง ระหว่างพี่น้องประชาชนที่มีความแตกต่างทางอัตลักษณ์ และต่อเจ้าหน้าที่รัฐ จึงขอให้เจ้าหน้าที่ในพื้นที่สร้างความเข้าใจกับพี่น้องประชาชน ให้เข้าใจถึงการดำเนินกิจกรรมขององค์กรภาคประชาสังคมที่เห็นต่างจากรัฐ และเพ่งเล็งตรวจสอบการจัดกิจกรรมอย่างใกล้ชิด กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ในฐานะเป็นหน่วยงานหลักที่ดูแลความปลอดภัย และให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ ขอให้พี่น้องประชาชนทุกคน รับทราบถึงความจริงใจของเจ้าหน้าที่รัฐ ในความพยายามแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ด้วยความกล้าหาญเสียสละ และจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องได้รับความร่วมมือจากประชาชน ดังนั้น ข้อมูลข่าวสารที่พี่น้องประชาชนได้รับทราบ ขอให้นำมาคิดไตร่ตรอง และอย่าได้หลงเชื่อการโฆษณา หรือการบิดเบือนข้อเท็จจริงของบุคคลในองค์กรภาคประชาสังคม ที่มีความเห็นต่างจากรัฐ ซึ่งหากจะเปรียบเทียบกันแล้ว จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า ไม่มีเจ้าหน้าที่รัฐคนใดที่ร่ำรวยจากการปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ทั้งยังต้องห่างไกลจากครอบครัว สูญเสียชีวิตจำนวนหลายนายในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ และรักษาความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งตรงข้ามกับบุคคลในองค์กรภาคประชาสังคม ที่หลายคนร่ำรวยทั้งๆที่ไม่ได้ประกอบอาชีพ หรือประสบความสำเร็จทางธุรกิจ สามารถเดินทางไปต่างประเทศบ่อยครั้ง และไม่ปรากฏเลยว่าต้องประสบกับความสูญเสียจากเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นจากการกระทำของผู้ก่อเหตุรุนแรง ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์สันติสุข กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม สี่ ห้า สอง ห้า สาม ห้า